สวัสดีครับ มีปัญหาจะมาบอกกล่าวกันครับผม นี่ ผลสตรอเบอรี่อันนี้นะครับ เป็น เป็นผลมาจากการฉีดยาไล่แมลง เยอะจนเกินไปครับ ทำให้ผลเนี่ยดูเนี่ยไหม้นี่ครับ แล้วทำให้ดอกนี่ ดอกเล็กๆนี่ครับ เจอผลกระทบไปด้วยครับ นี่ฮะทำให้เสียไปเลยครับ เป็นผลมาจากการผสมยากับน้ำในอัตราส่วนที่ยามากมากจนเกินไปนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นเป็นการลองเป็นการอะไรอ่าการทำครั้งแรกนะครับ อันเนี้ยลองใช้ยาตัวแรก ไม่ว่าตัวแรกหรือตัวไหนก็ตามครับ มันเวลาเราผสมเนี่ย ตามตามอัตราส่วนที่เขาบอกเลย อย่าให้มากจนเกิน อย่าให้มากเกินไปฮะ เพราะมันมันมันมีผลกระทบกับผลสตรอเบอรี่อย่างที่เห็นนี่นะครับทำให้ด้านที่โดนยาครับไหม้เลยฮะ อีกด้านหนึ่งไม่เป็นไรนะครับอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ที่เขาบอกมาให้พอดีพอดีแล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำมานะครับผม โอเคครับ มาบอกกล่าวปัญหา การผสมยายาฉีดไล่แมลงมากจนเกินไปครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ